สุดซึ้ง เปิดโพสต์ญาญ่าถึงคิมเบอร์ลี่ในวันที่เพื่อนสนิทถูกขอแต่งงาน ทริปนี้มีเซอร์ไพรส์จริงๆ เมื่อหนุ่มหมากคุกเข่าขอคิมเบอร์ลี่แต่งงาน ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกโดยทั้งคู่เผยภาพหลังสวมแหวนตีตราจอง ซึ่งหมากเขียนข้อความว่า We Decide on forever ใช่ครับผมพร้อมแล้วและเราพร้อมแล้ว ในขณะที่คิมเขียนข้อความว่า Said yes to my best friend and the love of my life ท่ามกลางคอมเมนต์แสดงความยินดีจากเหล่าคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับอย่างล้นหลาม โดยงานนี้คู่รักเพื่อนซี้ของทั้งคู่อย่างณเดชน์ คูกิมิยะ และญาญ่าอุรัสยา ที่บินตามไปสมทบทริปนี้ก็ร่วมอยู่ในโมเมนต์สุดพิเศษของเพื่อนรักด้วย ล่าสุดในอินสตาแกรมของญาญ่าได้โพสต์ข้อความถึงเพื่อนสนิทว่า Congratulations to my best friend I'm so happy for you guys gonna cry all over again. I love you both and there couldn't be two people who were so made for each other like you guys. Congratulations again and again you guys.